อุ๊ยตาย อกอีแป้นแตก อมตะตำนานนิยายจากปลายปากกาของ พันตำรวจตรี ประชา พูนวิวัฒน์ ชาวท่าพระจันทร์รู้จักร้านขายอาหารไทยยี่ห้อโภชนาอาหารกันทุกคน เพราะเจ้าของร้านเป็นแม่ไม้สวยหยาดเยิ้มชื่อจินตนา อายุอานามไม่เกินยี่สิบแปดไอ้หนุ่มตอมกันเกลียวกราวเหมือนมดแดงแฝงพวงมะม่วง ผัวของเธอเป็นนายทหารอากาศตกเครื่องบินตายเมื่อปีกลายนี้เอง หลังจากนั้นเพียงเดือนเดียว ทั้งหัวงอกหัวดำก็ยื่นการ์ดแสดงความจำนงขอเป็นเพื่อนนอนแทนผัวคนแรก แต่จินตนายังไม่ยอมตกร่องปองชิ้นกับใคร เพราะไอ้ของพันอย่างนี้ต้องดูกันนานๆ ถ้าขืนซีสัวเสี่ยงพวงมาลัยไปเจอเอาแมงดาเฮงซวยกินฉุนกึกเข้าละก็ เห็นจะต้องใช้หัวเข่าเช็ดน้ำตาแทนผ้าเช็ดหน้าวันละสามครั้งหลังอาหารเป็นแน่ ดังนั้นมดแดงทั้งหลายจึงพากันมาอุดหนุนคับคั่ง เพื่อหวังจะได้ลองลิ้มชิมรสแม่ไม้สาวพราวเสน่ห์ซึ่งร้างผัวมานาน ว่าจะมีทีเด็ดสักแค่ไหนทำให้ร้านของเธอขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหมดเกลี้ยงตั้งแต่หัวค่ำทุกวัน คืนหนึ่ง เมื่อปิดประตูหน้าร้านเสร็จ จินตนาก็อาบน้ำชำระร่างกายแล้วไขลิ้นชักโต๊ะ หอบเงินปึกเบ้อเร่อถือติดมือขึ้นไปในห้องนอน ขณะที่นั่งนับธนบัตรชนิดต่างๆอยู่บนเตียง ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ เอาอะไรแตน เธอตะโกนถามเด็กรับใช้ คุณมายุรีมาหาค่ะ เชิญขึ้นมาบนนี้ ยืนอยู่นี่แล้ว อีกเสียงหนึ่งพูด จินตนารีบยัดเงินไว้ใต้หมอนก่อนกระวีกระวาดลุกไปถอดกลอน อายุ เธอทักด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม นึกว่าจิโก้ลากเอาไปกกซะแล้ว สมพรปากเถอะแม่มหาจำเริญ มายุรีค้อนขวับขณะก้าวเข้ามาในห้อง ก็จริงๆนี่นา หายหน้าไปตั้งนาน เดินขายที่ดินจนไม่มีเวลาว่างย่ะ <laughs> เจ้าของบ้านหัวเราะ เนื้อที่สามเหลี่ยมขนาดเท่าฝ่ามือใช่ไหมล่ะอีบ้า ผู้มาเยี่ยมตวาดแวด ฉันไม่ล้านเหมือนแกหรอกย่ะ กล่าวจบก็โถมตัวลงบนเตียง จินตนาโดดตามพร้อมทั้งจับโน่นขวานี่จนเพื่อนสาวร้องลั่น อย่าเล่นนะจักจี้ หน่อย ที่ผัวจับแล้วก็ชอบ มีที่ไหนเล่า จินตนาเลยเปลี่ยนเป็นกอด เราหัวอกอันเดียวกันนะ เมื่อไหร่แกจะแต่งงานใหม่สักที มายุรีถาม พูดเรื่องนี้แล้วหนักใจ ทำไมไม่มีไอ้หนุ่มมาจีบงั้นเหรอ มันเยอะแยะซะจนไม่รู้จะเลือกใคร มายุรีจูบแก้มเพื่อนดังฟอดแล้วถามอีก แกเห็นหมาตกส้วมไหม <laughs> จินตนาหัวเราะคิก ใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยว่า สมัยนี้เขาหาผัวรวยๆกันทั้งนั้น เป็นเมียน้อยนะสิ โธ่สดๆก็มีถมไปย่า เรามองมองไว้สองคนแล้ว มายุรีพลิกตัวนอนหงายแล้วเลิกคิ้วขึ้น เหรอ ขี่พอนเตียกหรือคาดิแลก ก็รถญี่ปุ่นธรรมดานี่เอง คนหนึ่งใช้โตโยต้า อีกคนขับดัสสัน ก็ไม่เลว ชื่ออะไรทำงานที่ไหน อยู่กรมเจ้าท่าด้วยกันทั้งคู่ แล้วคนไหนมีภาษีดีกว่า จินตนาถอนหายใจเฮือกใหญ่ อำนาจมีเชื้อจีนพ่อแม่ร่ำรวยแต่สมชายเป็นคนสนุกสนานร่าเริงแกรักเงินหรือรักกล่องล่ะตอบยากแฮะมยุรีลุกขึ้นนั่งพิงพนักเตียง งั้นเก่าทั้งสองคนเลยเป็นไง จินตนาคอนขวับพูดบ้าๆสมัยนี้เขาไม่ถือกันแล้วรู้ไหมนายช่วยแบ่งไปคนหนึ่งสิไม่รับประทานหรอกอย่าฉันยังไม่นึกอยากแล้วเราจะทำยังไงดีมยุรีดิดนิ้วดังแปะก่อนแนะนำ โยนหัวโยนก้อยจินตนาทำตาปริบเอาอย่างนั้นเหรออืมฟุตบอลคิงส์ครับยังใช้วิธีนี้นี่นา เจ้าของห้องลงจากเตียงไปหยิบเหรียญบาทจากโต๊ะแต่งตัวมาส่งให้เพื่อนแล้วบอก ช่วยปั่นแปะให้หน่อยเราใจไม่ถึงมยุรีหมุนเหรียญอันนั้นแล้วปิดด้วยฝ่ามือขวาก่อนถามเอาหัวหรือเอาก้อย ด้านไหนหัวในหลวงหมายถึงใครอำนาจก็แล้วกัน จินตนาพยักหน้าตกลงเปิดดูสิ ตราแผ่นดินมองเห็นเด่นชัดท่ามกลางแสงไฟสว่างจ้า ก้อยมยุรีร้องลั่นเสร็จอิตาสมชายแฮะ ไม้สาวเจ้าของการเสี่ยงทายอันพิลึกกึกกือหน้าแดงก่ำ แล้วจะพูดกับอำนาจยังไงเขาถึงจะไม่เก๊กซิมเธอมีปัญหาอีกอายุเท่าไหร่สามสิบเฮ้ยเลยวัยหนุ่มมาตั้งนานแล้วคงไม่เป็นไรหรอกน่าแต่เราก็เสียดายนะเพราะเขาเป็นคนดีมยุรีถลกกระโปรงเกาโคนขาด้วยความรำคาญ งั้นยกให้หลานสาวซะ จินตนาเลิกคิ้วขึ้นเออจริงสินะจับยายอ้อแต่งงานซะดีกว่าปล่อยให้เป็นจิ๊กกี่อยู่อย่างนี้ คุณคะ เสียงนางแตนเรียกอยู่นอกห้องอีกว่ายังไงนายสาวถามคุณสมชายมาหาค่ะมยุรีหัวเราะคิกอายุยืนจริงพระเอกของแก เปิดเบียร์ต้อนรับแล้วบอกให้รอเดี๋ยวจินตนาตะโกนสั่งสาวใช้ก่อนขมีขมันเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวยังไม่ทันเรียบร้อยนางแตนมาเคาะประตูอีกครั้ง อะไรอีกเธอถามคุณอำนาจมาอีกคนแล้วเจ้าค่ะ แหลกมยุรีร้องรถไฟสองขบวนชนกันร้านพังแน่จะทำยังไงดีไม่สาวหน้าตาตื่นก็เจรจาสักคืนนี้เลยนายช่วยเราหน่อยนะได้ฉันจะดึงสมชายมาคุยด้วยจนกว่าแกจะพูดกับอีตาอำนาจเสร็จ จินตนาโผล่เข้ากอดเพื่อนแล้วจูบแก้มดังฟอดใหญ่ ขอบใจมากแม่เนื้อหอม ขณะที่สองแม่ไม้ช่วยกันแก้ไขปัญหาหัวใจอยู่นั้นสาวสิบเก้าชื่อแสงดาวผู้มีนิกเนมว่าอ้อผู้เป็นหลานในไส้ของจินตนากำลังนั่งรถสปอร์ตสีฟ้าข้ามทางรถไฟไปตามถนนสุขุมวิทโดยมีชายหนุ่มวัยเดียวกันหน้าตาหล่อเหลาไม่ใช่เล่นไว้ผมทรงฮิปปี้ยาวเฟื้อยเป็นโชเฟอร์ จะพาฉันไปไหนเธอถามเมื่อรถแล่นผ่านปากซอยวัฒนา ก็ที่เก่าน่ะสิฉันเกลียดไอ้บ่อยคนนั้นจังเพราะอะไรมันทำตาเล็กตาน้อยจ้องหน้าอยู่ได้ <laughs> ก็อ้ออยากสวยทำไมเล่าชายหนุ่มหัวเราะเชอะคอยดูนะถ้าคืนนี้มองอีกทีเป็นถอดเกือกตบหน้าจริงๆ อย่าดุนักเลยทูลหัวพี่ตัวสั่นไปหมดแล้วเห็นไหมเธอหันมาค้อนอุ๊ยหมั่นไส้ เขาทำหน้าทะเลนประเดี๋ยวจะให้หยิกไม่ต้องการหรอกอย่าเอ้าแล้วคราวก่อนใครตะกุยหลังพี่ นี่แน่ กำปั้นน้อยๆซัดตุ่มเข้าที่หน้าอกชายหนุ่มดังบึกอิตาบ้าพูดออกมาได้ แทนที่จะโกรธเขากลับหัวเราะลั่นก็จริงไหมเล่า <laughs> เงียบทีเถอะเธอตวาดแวดงั้นขอจูบหน่อยก้าวจบเขาก็คว้ามือแสงดาวไปแนบจมูก อืมชื่นใจจังคราวนี้เธอยิ้มหวานจ่อยไม่เบื่อมั้งหรือไงคะยิ่งรักมากขึ้นทุกวันไม่จริงมั้งสาบานให้ก็ได้ แสงดาวเลื่อนตัวลงต่ำจนต้นคอพาดพนักพิงแล้วหลับตาพริ้มอย่างมีความสุขขณะที่เขาเลี้ยวรถเข้าซอยทางด้านซ้ายมือขับมุ่งตรงไปยังโมเตลแห่งหนึ่งบ่อยแต่งตัวเรียบร้อยวิ่งมารูดม่านสีเขียวเมื่อเห็นรถคันนั้นจอดสงบนิ่งที่หน้าห้องพักก่อนกระวีกระวาดเข้าไปเปิดไฟฟ้าแรงเทียนต่ำและเครื่องปรับอากาศ คนละคนกับคืนก่อนเขากระซิบค่ะเห็นแล้ว อ้อเลยอดถอดเกือกตบหน้ามันเธอเอื้อมมือไปหยิกโคนขาเขานี่แน่กระเซ้าดีนักโอ๊ยเจ็บนะเขาแกล้งร้องบ่อยคนนั้นก้าวออกจากห้องเดินผ่านรถยนต์ไปโดยไม่ได้มองมาทางหนุ่มสาวแล้วแหวกม่านหลบไปอย่างรวดเร็วคนทั้งสองก้าวลงจากรถเกือบจะพร้อมกัน คืนนี้อย่ากลับให้ดึกนักนะแสงดาวบอกชายหนุ่มโอบสะเอวเธอพาเข้าห้อง ขออนุญาตคุณแม่ไว้กี่ทุ่มหนังรอบค่ำเลิกเขาปิดประตูล็อกกุญแจก่อนดูเวลาที่ข้อมือ ว่าก็มีเวลาอยู่ด้วยกันชั่วโมงกว่าเท่านั้นสิเธอโผล่เข้าไปกอดเขาอย่างออซาะยังไม่พออีกเหรอคะพี่อยากอยู่ใกล้ๆอ้ออย่างนี้ตลอดไปอีกหน่อยก็เบื่อไม่มีวันซะละ หญิงสาวหมุนตัวกลับหันหลังให้เขาช่วยรูดซิปกระโปรงนาทีนั้นมินิสเกิร์ตสีบานเย็นก็หลุดจากตัวพร้อมกับชายหนุ่มถอดเสื้อและกางเกงห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืดเมื่อเขาปิดสวิตช์ไฟแล้วอุ้มแสงดาวไปวางบนเตียงเหงื่อเม็ดโตเริ่มผุดออกจากกลางหลังชายหนุ่มทั้งๆที่เครื่องปรับอากาศยังคงทำงานเป็นปกติเสียงหญิงสาวครางออกมาแผ่วเบา อ้อมีความสุขเหลือเกินรักพี่แค่ไหนเขาถามเหนื่อยๆตอบไม่ถูกกินยาคุมทุกวันหรือเปล่าทานค่ะอย่าลืมเป็นอันขาดนะค่ะ เขาจูบเธอยังดูดดื่มขณะตะเกียกตะกายขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด พี่ขาแสงดาวเสียงสั่นเหมือนกำลังจับไข้ อ้อจะรักพี่ตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง